อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายไทยนะครับปรับใช้แนวทางการเก็บเกี่ยวสีเขียวสำหรับการเพาะปลูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามเรื่องนี้ได้ในสรุปข่าวรอบวันครับ
นายปราโมท วิทยาสุข ประธานคณะกรรมการบริษัทไทยชูการ์มิลเลอร์ กล่าวว่า ที เอส เอ็ม ซี ในฐานะตัวแทน สาม สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายและภาคอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทย จัดงาน Bangkok Sugar Dinner สองพันยี่สิบสาม กระชับความสัมพันธ์กับคู่ค้าในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายจากทั่วโลก ตอกย้ำผู้ส่งออกน้ำตาลทรายอันดับสองของโลก ด้านนายวรวุฒิ ศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานพร้อมแสดงปาฐกถาโดยหนุนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายไทย ได้ปรับใช้แนวทางการเก็บเกี่ยวสีเขียว โดยมุ่งขจัดการเผาอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยว ภายในปีการเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพัฒนาอุตสาหกรรมภายใต้โมเดล บี ซี จี สู่การเติบโตบนความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม